จงคิดบวก อย่าคิดลบ คิดบวกก็คือคิดให้มันเป็นไปในเชิงสร้างสรรค์ คิดสิ่งที่ดีๆเข้าไว้ อย่าไปเอาสิ่งที่ ร้ายๆมาคิด อย่างเช่นเราได้ข่าวเรื่องแผ่นดินไหว ตึกถล่มอย่างเนี้ย เราก็คิดใช่ว่าเออดีนะที่ถล่มแม้หลังเพียงหลังเดียว นี่ถ้าถล่มมากก็คงจะแย่ เราเรามองโลกในแง่ดีนะก่อนว่าเออถล่มแค่นั้น ชาติอื่นบ้านอื่นเมืองอื่นโอ้โหเขาเจอกัน แสนสาหัสสากรรจ์ ก็เขาก็ยังไม่ เดือดร้อน หรือเราไม่เดือดร้อนกับเขาทั้งๆที่เขาก็เป็นเพื่อนร่วมโลก อย่างนี้ค้าขายขาดทุนก็อย่าไปเครียด นะ หา ช่องทางหรือคิดได้ว่าโอ้ นี่ความ การที่ ค้าขายแล้วมันขาดทุนนี่มันเป็นอย่างนี้เองนะ เพราะฉะนั้นหาวิธีแก้อย่าให้มันขาดทุนต่อไป ปรึกษาหารือ หรือว่าอ่านหนังสือตำรับตำรา หุ้นกับเพื่อน ก็ได้ เพื่อไปดูเทคนิคอะไรของเขา เราก็จะได้สิ่งที่ เป็นเทคนิคดีๆก็มาแก้ปัญหาของเราได้ ปัญหาในครอบครัว ก็ ต้อง ต้องดูนะ ก็ไม่มีไม่มีใครทำได้ดีทุกเรื่องตามที่เราคาดหวังหรอก แต่แต่เขาทำได้ ดีแล้วก็ถือว่าเออดีแล้วในสิ่งที่เขาดีแล้วนั่นแหละนะ อย่าไปคิดลบว่าโอ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้วก็ทำ ผิดทั้งนั้นเลยโน้นก็ผิดอันนี้ก็ผิด อย่างนี้เราก็จะเครียดนะ ก็จงคิดบวกเข้าไว้ สบายใจกว่าเยอะเลยนะ อย่าอย่าอย่าคิดลบคิดบวกไว้และจะสบายใจ